อายุงานไม่ถึงปีจะออกรถได้เหรอวะ
ได้ดิ
ไม่เชื่อ ร้านอื่นเขาบอกต้องปีขึ้น
เอ้า ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ใครๆเขาออกรถกันที่เฉลิมชัยรถบ้านทั้งนั้นแหละ ไม่เชื่อเหรอเดี๋ยวมาดูเลย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพชรครับ
อายุเท่าไหร่คะ
20 ปีครับ
ตอนนี้อายุงานกี่เดือนแล้วคะ
4 เดือนครับ
4 เดือนก็ออกรถได้นะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นรปภครับ
น้องมาจากที่ไหนกันคะ
ปราจีนบุรีครับ เป็นกบินทร์บุรี
กบินบุรี 304 นะคะ ขับรถประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วมีคนค้ำไหมคะ
ให้แฟนค้ำครับ
แฟนทำอาชีพอะไรคะ
เป็นรปภเหมือนกันครับ
แล้วซื้ออะไรรถอะไรคะตอนนี้
ซูซูกิสวิฟครับ
ทางเฉลิมชัยรถบ้านเราได้จัดตั้งทีมวิเคราะห์เงื่อนไขลูกค้าขึ้นมาโดยเฉพาะ เพื่อทำให้คุณมีโอกาสจัดสัญญาผ่านสูงที่สุด โดยมีธนาคารชั้นนำระดับประเทศรองรับหลายแห่ง และสำหรับใครที่ไม่มีสลิปเงินเดือน หรือไม่ได้เป็นข้าราชการอายุงานไม่ถึงปี ไม่มีเครดิต ทางเราก็สามารถช่วยให้คุณมีรถเป็นของตัวเองได้ เพียงแค่สามารถตรวจสอบแหล่งรายได้จริง เราขอนำเสนอรถ All New D-Max Blue Power เครื่อง 1.9 เปิดแคปได้ ป้ายแดงเปิดมา 78,000 บาท แต่ทางร้านขายเพียง 538,000 บาท ส่งเพียง 1,585 บาท 84 งวด ซึ่งลูกค้าจะซื้อรถในราคาที่ถูกลง 200,000 กว่าบาท ที่สำคัญใช้เงินออกรถจริงๆ แค่ 999 บาท ลูกค้าจะได้รถสวยสภาพใกล้เคียงป้ายแดง แถมค่าจัด ค่าโอน ภาษี พรบ ทางร้านออกให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ และทางเรามีนโยบายตรวจเช็คสภาพรถมากกว่า 20 รายการ เพื่อให้ลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงรถด้อยคุณภาพ ซื้อไปซ่อมไป ต้องหมดเงินไปหลายหมื่นกับการซ่อมรถ และคุณสามารถดูรีวิวได้จากประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ในการดูแลลูกค้ามาแล้วมากกว่า 1,000 คัน ว่าเราคือตัวจริงเรื่องการออกรถ